สวัสดีครับ ท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านครับ วันนี้กระผมบวรทัศน์สมจิต เจ้าของ YouTube Channel นกฮูกเริงไฟ ก็ได้มีเกร็ดความรู้ดีๆ ทางด้านของ สื่อสารไอทีให้ท่านได้รับรู้รับชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เรื่องราวที่ผมจะนำเสนอต่อไปนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับการจัดการข้อมูลส่วนตัวของท่านนะครับ โดยใช้เครื่องมือสื่อสาร ก็คือสมาร์ทโฟนนี่แหละครับ ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่ ถือว่ามีความจำเป็นสำหรับ เราท่านๆในยุคของโลกยุคสื่อสารทุกวันนี้นะครับ สมาร์ทโฟนหรือโทรศัพท์มือถือนั้น มีประโยชน์ใช้สอยมากมาย นอกเหนือที่จากที่เรา นำมาใช้เพื่อการติดต่อสื่อสาร โทรศัพท์ส่งข้อความกันแล้ว โทรศัพท์มือถือก็ยังสามารถที่จะใช้เป็นเครื่องมือ ที่จะอำนวยความประโยชน์ต่างๆ ตามแต่ที่แต่ละท่านจะนำเอามาใช้ในแง่มุมและในลักษณะแบบไหน สำหรับวันนี้นะครับผมจะนำเสนอเรื่องเกี่ยวกับการจัดการบริหารข้อมูลของท่าน แน่นอนครับสมาร์ทโฟนนอกจากที่จะใช้ สื่อสารกันทางด้านเสียงและภาพและข้อความแล้ว เราก็ยัง นำเอามาเป็น สิ่งที่จัดการข้อมูลของเราได้อีกมากมายนะครับ เพราะว่าเราสามารถนำมา โหลด ข้อมูลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นไฟล์ภาพ ไฟล์วิดีโอ ไฟล์เสียง ไฟล์เอกสาร ข้อความนะครับ เป็นลิงก์หรือเป็นเว็บอะไรต่างๆเนี่ยเราสามารถที่จะมาจัดเก็บ อยู่ในสมาร์ทโฟนของเราได้ แต่ว่าในการจัดเก็บนั้นมีหลายรูปแบบนะครับ ในขั้นพื้นฐานก็คือ เราก็เอามาเก็บไว้ในโทรศัพท์นี่แหละนะครับ แต่ก็ จะมีปัญหาถ้าหากว่า ในความจำของโทรศัพท์นั้น ก็จะมีขีดจำกัดในการเก็บข้อมูล หรือถ้าหากว่าโทรศัพท์ท่าน สูญหาย หรือว่าชำรุดไปเนี่ย ข้อมูลของท่านก็จะหายไปกับเครื่องเลย เพราะฉะนั้นวิธีการจัดการข้อมูลของแต่ละท่านนั้นนะครับ ก็โดยวิธีการ synchronize นะครับ หรือว่าการ sync นะครับบัญชีของท่านไว้กับระบบของ Cloud Computing นะครับ ก็หมายถึงว่าเราใช้โทรศัพท์เป็นเพียง เครื่องมือในการที่จะนำพาเอาข้อมูลต่างๆเหล่านั้น ไปเก็บไว้บนอากาศ ไปเก็บไว้นอกเหนือจากความจำของโทรศัพท์ เรียกว่าระบบ Cloud นะครับซึ่ง Cloud Storage ที่ เรานิยมนำมาใช้นั้นมีมากมาย หลายประเภทเหลือเกินนะครับ แล้วแต่ว่าแต่ละท่านจะนิยมชมชอบ หรือว่าถนัดที่จะนำเอา แบบไหนนำมาใช้กันนะครับ แต่ว่า ในการบริหารจัดการข้อมูลนั้น ท่านก็จะต้องมีความรู้เบื้องต้นสำหรับ การจัดการ โทรศัพท์ของท่านนะครับในเบื้องต้นเลยเนี่ย สิ่งแรกที่ทุกท่าน ไปซื้อโทรศัพท์มานะครับแน่นอนท่านก็จะต้อง มีบัญชีส่วนตัวอันนั้นก็คือ Gmail นะครับ ซึ่งหลายๆท่านเนี่ยไปซื้อโทรศัพท์มาใหม่ นะครับแล้วก็ ผู้ขายโทรศัพท์นะครับเขาก็จะจัดการ เซตข้อมูลเบื้องต้นให้นะครับหนึ่งในนั้นก็คือ Gmail ซึ่งแต่ละท่านก็จะต้องมีเพราะว่าถ้าหากเรามี Gmail แล้วเนี่ยก็จะเป็นบัญชีส่วนตัวสามารถที่จะนำไปซิงก์กับ อะไรต่างๆสามารถที่จะเอาไปเปิด Facebook เปิด Line เปิดอะไรต่างๆได้นี่คือขั้นต้นนะครับนอกจากนั้นก็จะมีบัญชี Line นะครับแต่คราวนี้หลายท่านไม่ได้เข้าใจใน ข้อมูลส่วนตัวตรงนี้นะครับ สิ่งที่ท่านจะต้องรู้เลยก็คือว่า Gmail ประจำตัวของท่านนั้น อย่างน้อยๆหนึ่งบัญชี ชื่อว่า Gmail อะไรอันนี้หา ดูไม่ยากเพราะว่ามันก็จะขึ้นอยู่ในโทรศัพท์สามารถเช็คได้แต่ที่สำคัญนั่นก็คือว่ารหัสผ่านของท่านอันนี้คือสิ่งที่ทุกท่านจะต้องจำหลายท่านนะครับไปซื้อโทรศัพท์แล้วก็คนขายโทรศัพท์เขาก็ไปตั้ง Gmail ไว้ให้นะครับซึ่งบางทีก็ เราก็ ไม่ได้รับรู้ไม่มีส่วนร่วมในการที่จะเอาชื่อที่เรา อยากจะได้มาเป็นชื่อหลักบัญชีของเราบางทีเขาก็ตั้งมาให้อย่างนี้ ชื่ออะไรก็ไม่รู้ แต่ว่า บางทีเขาก็ไม่ได้บอกนะไม่ได้ย้ำเตือนว่าท่านจะต้องจำข้อมูลเหล่านี้เป็นการเบื้องต้นนะ หลายท่านไม่รู้เลยบัญชี Gmail ชื่อว่าอะไรนะครับที่สำคัญรหัสผ่านคืออะไรไม่ได้จดไม่ได้จำ เพราะสิ่งนี้สำคัญมาก ในเมื่อเรามี Gmail และมีรหัสผ่านแล้วนะครับนี่คือบัญชีส่วนตัวที่จะนำไปซิงก์กับ บัญชีต่างๆจะซิงก์กับแอปต่างๆซิงก์กับ Cloud Storage ต่างๆที่เราเก็บข้อมูลไว้นะครับ เช่นว่า ท่าน เก็บภาพต่างๆเนี่ยอยู่ในแอปนะครับซึ่งหลายๆแอปนั้นนะเป็นทั้งเก็บข้อมูลแล้วก็เป็นทั้ง Cloud Storage Cloud Storage ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะมีระบบซิงก์กับบัญชี Gmail ของเรา นะครับ ก็คือ มันจะเชื่อมต่อกันนะครับ ประโยชน์ก็คือว่าเวลาเราไปซื้อเครื่องใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ เราก็จะเอาแอปเดิมๆนั่นนะที่เราเคยมีอยู่ นะครับ ไปโหลดแอปมา แล้วเราก็เรียกคืน ข้อมูลต่างๆที่เราเก็บไว้ตรงนั้นได้หมดเลย นะครับ ถึงแม้ว่าโทรศัพท์ท่านจะชำรุดเสียหาย หรือว่าโทรศัพท์ของท่านไม่ได้ใช้แล้วเก่าแล้ว ท่านไม่ได้ใช้เครื่องเดิม แต่ท่านสามารถที่จะถ่ายโอนข้อมูลจากเครื่องเดิมไปอยู่เครื่องใหม่ได้ นั่นแหละเขาเรียกว่าการ synchronize ก็คือหลักๆนะครับ ก็จะมีบัญชี Gmail นะผูกไว้กับ Gmail หรือเราอาจจะผูกไว้กับบัญชี Facebook อย่างนี้เป็นต้นนะครับ หรืออาจจะผูกไว้กับเบอร์โทรศัพท์ แล้วแต่ว่า ท่าน นิยมวิธีไหนนะครับ แต่ที่เป็นนิยมสากลนั้นก็คือ Gmail นั้น อันดับต้นๆนะครับที่ทุกคน หลายท่านมักจะใช้เป็น Account หรือเป็นบัญชีที่ไปซิงก์กับแอปต่างๆนะเพื่อที่จะสำรองข้อมูล นะครับเวลาเปลี่ยนเครื่องโทรศัพท์ใหม่ เราก็สามารถที่จะ ไป เรียกข้อมูลกลับโดยการซิงก์กับ Gmail นะครับหรือ Facebook แต่ท่านจะต้องรู้รหัสผ่านทั้งหมด นะครับเพื่อที่จะข้อมูลนั้นจะได้ กลับมา นี่คือเรื่องสำคัญหลายท่านนะครับ เปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่ ไม่ได้มีความเข้าใจพื้นฐานตรงนี้ไม่รู้เลยว่า Gmail ของท่าน ชื่ออะไรรหัสผ่านอะไร ไม่ได้จดไม่ได้จำ แล้วก็ไปได้บัญชีใหม่นะไปได้ Facebook ใหม่ ไปได้ไลน์บัญชีใหม่ แล้วก็ข้อมูลที่เก็บไว้ทั้งหมดหายเกลี้ยงเลย อันนี้ คือความ สูญเสียนะครับ เป็นการสูญเสียที่ น่าเสียดาย เพราะว่าข้อมูลส่วนตัวของแต่ละท่านนั้น มันเป็น ทรัพย์สมบัติส่วนตัวของท่านนะบางทีเป็นข้อมูลที่สำคัญนะครับ เพราะฉะนั้น นะครับสิ่งที่ผมอยากจะกล่าวนั่นก็คือว่าการจัดการเบื้องต้นของท่านเนี่ยท่านจะต้องมี Account หรือมีบัญชีส่วนตัวไม่ว่าจะเป็น Gmail Facebook Line นะครับนอกจากท่านที่จะรู้จัก username รู้จักชื่อบัญชีของท่านแล้ว ท่านจะต้องรู้จักรหัสผ่าน เพื่อที่จะนำเอามาใช้ต่อเนื่องต่อๆไป หรือว่านำมาใช้เป็น บัญชีนะเป็น Account ที่จะเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันต่างๆ ในการเรียกข้อมูลกลับคืนมานะครับ สิ่งเหล่านี้คือสิ่งสำคัญ เพราะว่าเรื่องของข้อมูลนั้นเราจะต้องเข้าใจในการบริหารจัดการนะครับ ไม่ใช่ว่าเปลี่ยนโทรศัพท์ทีนึง ก็ได้ เครื่องเปล่ามา ข้อมูลที่เคยมีอยู่เครื่องเก่า หายไปหมด อันนี้ไม่ใช่ เราสามารถที่จะ backup ข้อมูล อยู่บน Cloud Storage อยู่บนอากาศ แต่ว่าเราสามารถที่จะเรียกกลับมาโดยการเอาตัว Account ที่เรามีอยู่นั้นนะเป็นตัวกลางในการที่จะเชื่อมต่อข้อมูลกลับมานะครับ นอกจากที่เราจะเรียกกลับมาโทรศัพท์เครื่องใหม่แล้ว เรายังสามารถที่จะไปติดตั้งเอา Account ในแอปต่างๆ ที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยเอาไปติดตั้งไว้บนเครื่องอื่น เช่นแท็บเล็ตโน้ตบุ๊กหรือว่า คอมพิวเตอร์นะครับ ท่านสามารถที่จะเอาย้ายข้อมูลเหล่านี้ไปอยู่ที่ไหนก็ได้ เพราะท่านมีตัวกลางที่เรียกว่าการมี Account ส่วนตัวนะครับ ทั้ง Gmail Facebook หรือ หมายเลขโทรศัพท์นะครับ สิ่งเหล่านี้คือท่านจะต้องเข้าใจนะครับ หากว่า ท่านมี device หรือว่ามีอุปกรณ์ สื่อสารเครื่องใหม่ ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์เครื่องใหม่นะครับ อย่าลืม ท่านจะต้องเข้าใจวิธีการจัดการบริหารข้อมูลของท่านให้ดี แล้วข้อมูลจะอยู่กับท่านตลอดไป ไม่มีสูญหายอีกแล้ว และนับวันข้อมูลจะเพิ่มมากขึ้นมากขึ้น นะครับ อันนี้คือสิ่งที่ทุกท่านจะต้องรู้นะครับ ไม่ใช่ว่าเปลี่ยนโทรศัพท์แล้ว ข้อมูลอะไรหายหมด แล้วจะไปต้องเริ่มต้น เซฟข้อมูลใหม่นะพอเปลี่ยนเครื่องใหม่หายอย่างนี้ไม่ใช่แล้วนะครับ ข้อมูลจะอยู่กับเราตลอด นะครับ เพราะว่าข้อมูลนี้คือเป็นสิ่งที่ ไม่ได้อยู่ในโทรศัพท์นะครับ เราสามารถที่จะเอาไปไว้บนระบบ Cloud Storage ได้ แล้วก็นำเรียกกลับขึ้นมาครับ นี่คือเบื้องต้นเพื่อที่จะชี้แนะให้ท่านได้เข้าใจถึงการบริหารจัดการข้อมูลส่วนตัวของท่าน ท่านสามารถที่จะเก็บข้อมูลของท่านนะครับ ทั้งไฟล์รูปภาพไฟล์วิดีโอ ไฟล์เสียง ไฟล์เอกสาร ข้อความ ลิงก์เว็บไซต์อะไรต่างๆที่มันเป็นข้อมูลทั้งหมด ท่านสามารถที่จะเก็บไว้ได้ และก็นำเรียกกลับเอามาใช้ได้ตลอด ครับสำหรับคลิปนี้ขอแนะนำเป็นการเบื้องต้น หากว่ามีความสงสัย เกี่ยวกับเรื่องราวของการบริหารจัดการข้อมูล ท่านสามารถที่จะติดต่อกลับมายังผมได้นะครับ ตาม Account นะครับที่ผมแจ้งไว้ในท้ายคลิปนี้ครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ